สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมา รีวิว unbox ไพ่ของคุณ Doreen Virtue และคุณ James Van Praagh นะคะ อันนี้ก็ เป็นไพ่สำรับชื่อ Talking to the Heaven นะคะ Mediumship Card นะคะ นี่ ก็จะเป็นไพ่ ยังอยู่ในซีลเลยนะ จะเป็นสำรับหนึ่งที่ทุกคนบอกว่า ใช้คุยกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะ เยียวยาความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ คนรักที่คุณเสียไป นะคะ แล้วคุณยังไม่ได้แบบว่า มีการ พูดคุยอะไรกันเลยก่อนที่จะเสียชีวิตไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำรับที่ ผลิตที่ประเทศจีนเนาะ ผลิตที่ประเทศจีน เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าไพ่กันว่า ของค่ายคุณเฮฮาวนะคะ เป็น ไลฟ์สไตล์เนาะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าหน้ากล่อง เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้ว นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน มาแกะหน้าไพ่ดูกันว่า ข้างในกล่องจะเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่ง เพราะเดี๋ยวจะได้เอามาใช้รีวิวกัน ใครอยากจะ ดูด้วยสำรับนี้ก็เข้ามาดูได้นะคะ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าจะตัดชื่อคุณ Doreen Virtue ออกไปนะ ก็จะเหลือแค่คุณเจมแวน คนเดียวที่ยังอยู่หน้ากล่องนะคะ แต่ถ้าเป็นสำรับที่มีชื่อคุณดอรีนเนี่ย หมดไปแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วหาได้ก็ราคาหลักพันขึ้นแล้วนะคะ ที่ยังอยู่ในซีลนะ แล้วก็เป็นมือสองก็ค่อนข้างที่จะ ราคาสูงตามสภาพด้วยเช่นกัน เก็บและเดี๋ยว จะเป็นสำรับที่มี 44 ใบนะคะ นี่คุยกับเพื่อนก็ได้นะคะ คนในครอบครัว เนาะ มีคำถามแล้วก็มีคำตอบที่จะต้องคุยกับ คนของคุณที่ขาย ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ที่จากไป นี่ คุณเจมส์แวนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่ สามารถ วาดภาพออกมาได้ด้วยจิตวิญญาณของเขาเองนะคะ แล้วก็สามารถใช้เยียวยา คนอื่น ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะ ทำให้เรารู้สึกว่า ได้พูดคุยกับคนที่ เสียชีวิตไปแล้ว Talk to Heaven ไว้มุมนี้แล้วกันเนาะ นะคะ เดี๋ยวจะนี่ข้างในก็จะ นี่นะคะ เป็นหนังสือ แบบเดียวกับหน้าปก แกะแกะอึ๊บ ข้างหลังจะเป็นรูปท้องฟ้านะคะ สวยงามข้างในจะเป็นสีเหลือง กล่องไม้เหมือน กล่องไม่ใช่กล่องไม้กล่องกระดาษเหมือนเดิมนะคะ คือแข็งแรงทนทานนะ ของค่ายเฮฮาวค่อนข้างที่จะทำกล่องไพ่ออกมาดี นะ เป็นไพ่ออราเคิลที่ เอ๊ะนี่มาเห็นกันสำหรับนี้เป็นขอบทองนะคะ ขอบทองวิบวับวิบวับ ข้างหลังไพ่ก็จะเป็นรูปท้องฟ้าที่เป็นบันไดเนาะ ขอบทองสี่ด้านเลย สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่ ทั้งหมด 44 ใบ มาพร้อมคู่มือนะคะ 1 คู่มือ เป็นไกด์บุ๊ก อันนี้ นี่คุณเจมส์แวนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้างในเป็นยังไง จะมีทั้งหมด เดี๋ยวขอคลายหนังสือนิดนึง มีทั้งหมด อยู่ที่ 107 หน้านะคะ 107 หน้า แล้วก็จะมี คู่มือ Message from the Card ด้วย เดี๋ยวอ่านแป๊บนึงว่าคู่มืออันนี้ ชุดนี้ใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าไพ่กัน อันนี้ Talk to Heaven ไหน เอ๊ะ ทำไมไม่บอก How to work with ดูซิช่วยกันดูหน่อย I'll pay for their card เดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้คุณนะคะคิดถึง คนที่คุณ ต้องการที่จะคุยด้วย หรือสื่อสารด้วยนะคะ แล้วก็ ค่อยๆสลับการ์ดนะคะ สลับการ์ดแล้วก็ นึกถึงพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับ ท้องฟ้าเบื้องบนนะคะ แล้วก็ ความตายการที่เป็นสื่อกลางทั้งหลายนะคะ นึกถึงพระเจ้า นึกถึง พระแม่มารี อาร์คแองเจิล มิคาเอลนะคะ แล้วก็เหล่าเทวทูตเทวดานางฟ้าทั้งหลายที่ ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่บอกเนาะ แล้วก็เลือกออกมา สับการ์ดเสร็จปุ๊บ แล้วคุณก็เลือกออกมานะคะ เดี๋ยวนะ ใบบนสุด นะคะ ถ้าเกิดแบบว่า คุณมีคำถามที่ต้องการเปิดขยายอีกเนี่ย ก็3ใบบนสุดนะคะ เปิดต่อกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันดีกว่าว่า เขาต้องการที่จะ บอกเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็หน้าตา ของ หน้าไพ่แต่ละใบเป็นยังไงบ้าง นี่ยังอยู่ในซีลอยู่เลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน เห็นไหม เห็นชัดไหม วิบวับ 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 สวยงาม ตามท้องเรื่องนะคะ แกะกัน แกะก่อน อึ๊บ อึ๊บ เป็นพลาสติกอันนี้ ไม่ได้ใช้เป็น นี่เป็นพลาสติกห่อ ไม่ได้เป็นแบบ กระดาษเหมือนสำรับอื่นๆนะคะ บางสำรับก็เป็นทองลอก ทองติด เดี๋ยวนะ อันนี้ติดไหม ติดไหม จะ ขยับการ์ดนิดนึง ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ใบแรกเนาะ เป็นไพ่ใบอะไรนะคะ ใบแรกนะคะ Although you may not understand it now, everything happen for a reason นะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้น ด้วยการที่มีเหตุผลของมันนะคะ แม้ตอนนี้คุณจะยังไม่เข้าใจแต่ในอนาคต คุณจะเข้าใจนะคะ ไปต่อมานะคะ As a soul you can ขอโทษค่ะ As a soul I can be in several places at once นะคะ อันนี้จะเป็นในลักษณะน้องม้ายูนิคอร์นนะ สวยงามอ่ะ เป็นวิวทิวทัศน์ นะคะ ใบต่อมาอ่ะ ขอโทษนะคะ ไพ่ติด เพิ่งแกะ อย่างที่บอกว่าเพิ่งแกะนะ พอเพิ่งแกะปุ๊บก็ จะมี ความติดอยู่บ้างนะคะ Believe yourself you can do it นะคะ เป็นภาพที่แบบสวยงาม เนาะ ใบต่อมานะคะ Don't afraid นะคะ อันนี้จะเป็นภาพวิวทะเลเนาะ สวยจังเลย I always give you good night kiss นะคะ ให้ความรักกับคุณตลอด ส่งคุณเข้านอนด้วยความหลับฝันดี <laughs> ใบต่อมานะคะ I'm here helping you นะคะ อยู่ช่วยเหลือคุณเสมอนะ I'm just a thought away นะคะ ให้นึกถึง คุณบ่อยๆ หรือว่า เขาอะคิดถึงคุณเสมอนะ ต้องบอกว่า คนที่จากไปเขาคิดถึงคุณเสมอนะ แล้วก็ I'm learning over here นะคะ ฉันเรียนรู้อยู่ข้างบนนี้ นะ I'm not dead นะคะ ฉันไม่เคยตาย อันนี้เป็นนกสยายปีก เนาะ แสดงว่าต้องสื่อประมาณว่า มีอิสระแน่นอนนะคะ ใบต่อมา ไพ่ติด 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 ขอโทษนะคะ ไพ่ติด ขยับนิดนึง อึดๆ เดี๋ยวไพ่ลอก I'm so much better now นะคะ ตอนนี้ฉันดีขึ้นมากแล้ว นะ แล้วก็ ใบต่อมานะคะ พอเพิ่งแกะนี่ไพ่ ค่อนข้างที่จะ accident นิดนึงนะคะ โอ้เหนียวแน่นหนึบ ติด อ่ะ หลุดแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ I'm sorry please forgive me นะคะ ฉันขอโทษยกโทษให้ฉันด้วยนะ ยกโทษให้ฉันด้วยเป็นสำรับที่ถ้าใครหยิบมาก็ค่อนข้างที่จะเรียกน้ำตาได้แน่ๆเลยนะคะ I standing right next to you นะคะ ฉันยืนข้างขวามือคุณนี่แหละ ใบต่อมา I'm surrounded by loving animal นะคะ ฉันคือสัตว์เลี้ยงที่คุณรักเสมอ คุณคือคนที่ฉันรักเสมอนะ ใบต่อมานะคะ อุ๊ย โอ้ยเสียใจอ่ะ เพิ่งแกะออกมาเองนะคะเนี่ย ลอกแล้ว เนี่ยข้อเสีย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ข้อเสียของคุณ ของไพ่ขอบทองเนาะ นี่เพิ่งแกะเมื่อกี้เองนะเนี่ย อันนี้ไม่เป็น อันนี้ไม่เป็น นี่ ตรงนี้ไม่เป็น แต่เมื่อกี้เป็นโหเศร้าใจ เป็นมุมเดียว นี่เลย แต่ก็ไม่เป็นไร ก็คืออยู่ในซีลที่มาแล้วแบบ เป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไร เห็นไหมคะ เสียใจ อะ ใบต่อมานะคะ I with the rest of the family นะคะ ฉันพักผ่อนอยู่กับครอบครัวแล้ว เนาะ ใบต่อมา ค่อนข้างที่จะไพ่ติดกัน นิดนึง I feel healthy and happy นะคะ ฉันรู้สึกแข็งแรงและมีความสุขมากนะ แล้วก็ If I had only know that what I know now I would have lived differently นะคะ ถ้าเกิดฉันรู้เหมือนกับ ต้องบอกว่ายังไง ถ้าเกิดฉันรู้แบบนี้ ฉันก็คงจะแบบว่าทำชีวิตให้มีความแตกต่างมากกว่านี้นะคะ I have to left that way นะคะ ฉันออกมาจากจุดนั้นแล้วนะ อันนี้ก็น่าจะแบบว่าถามว่า ยังอยู่ที่เดิมไหม แบบนี้หรือเปล่า ยังอยู่ข้างๆกันหรือเปล่า หรือว่าไปแล้ว หรือว่า มีความทุกข์มีห่วงอะไรอยู่ไหมนะคะ ไปต่อมานะคะ I have a new understanding นะคะ ฉันมีความเข้าใจบางอย่างใหม่ ค่อนข้างที่จะ ติด กันเยอะอยู่พอสมควรนะคะ I have become one of your guide นะคะ ฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่ ช่วยไกด์และแนะนำคุณตลอดนะคะ I have not more easily worry นะคะ ฉันไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงบนโลกใบนี้อีกแล้วนะ See all of your thoughts นะคะ มองให้เห็นความคิดของคุณนะ มองให้ชัด มองให้รอบ นะคะ I send you loving sign thought nature นะคะ ฉันส่ง ความรัก มาให้คุณผ่านธรรมชาตินะคะ ลองดูสัญญาณจากธรรมชาตินะ ไหนดูสิ It's so beautiful Where am I นะคะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย มันสวยมากเลยนะ แล้วก็ It is not your fault นะคะ ไม่ใช่ความผิดของคุณนะ ใบต่อมานะคะ It's way my time to go นะคะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปแล้ว นะ เดี๋ยวนะ ติด อึ๊บอึ๊บขอขยับไพ่ก่อน ขยับไพ่นิดนึง ใบต่อมานะคะ I was missed by so many loving people นะคะ ฉันเจอคนที่รักเยอะมากเลย นะ ไหนดูซิ I watch over you every day นะคะ ฉันมองเธอจากข้างบนเสมอนะ ใบต่อมานะคะ I will always point you in the right direction นะคะ ฉันจะคอยนำทางคุณไปในทางที่ถูกต้องเสมอ ดีจังเลยเป็นรูปไพ่เข็มทิศเนาะ ใส่เข็มทิศด้วยนะคะ หลงทางเมื่อไหร่ก็คือเขาจะคอยนำทางคุณเสมอนะ I wish I have told you more often how much I love you นะคะ ฉันหวังว่าฉันจะบอกคุณบ่อยๆว่า ฉันรักคุณมากแค่ไหน กำลังใจดีจัง Life is a series of choice Choose love นะคะ เลือกที่จะรักนะ ความรักก็เหมือนหนังเรื่องนึง บทละครเรื่องนึง ซีรีส์เรื่องนึง เลือกที่จะ มีความรัก เลือกที่จะรักมันและเรียนรู้มันนะคะ ใบต่อมา เดี๋ยวนะ ติด My death was painless please don't worry or hold on to guilt นะคะ อย่าถือ ความเจ็บปวดและความรู้สึกผิดเอาไว้กับตัวคุณนะคะ อุ๊ย ใครติด My mind is free นะคะ ตัวฉันเป็นอิสระนะ ไม่ได้ทนทุกข์ทรมานอะไรนะคะ Now I have no pain นะคะ โอ้ไพ่ทิวลิปเหลืองสวยจัง สวยมากเลยอะสำหรับนี้ นะคะ อ่ะ ใบต่อมานะคะ Remember me by the happy memory we create นะคะ คือ จำฉันเอาไว้ในช่วงเวลาที่เรามีความสุขร่วมกันเนาะ ใบต่อมานะคะ ติดกันเยอะมาก ข้อเสียของไพ่ขอบทองของคุณดอรีนคือ พอไม่ได้ใช้นานแล้วมันติดนะคะ แล้วเพิ่งแกะเนี่ย ค่อนข้างที่จะผลิตมาเนี่ยนะ ผลิตมาเมื่อไหร่ บอกไหมนี่ ไม่ได้บอก เดี๋ยวดู อีกทีว่า ผลิตเมื่อไหร่นะคะ เป็นตัวอักษรสีทองสวยงาม นะอ่ะ Tear Clean The Soul นะคะ ให้น้ำตาชำระล้างจิตวิญญาณของคุณ นะคะ The Earth is out of school นะคะ โลกคือโรงเรียนของเรา นะคะ There is not sucking as death นะคะ ไม่มีใครหลีกหนีความตายพ้นนะ ใบต่อมาติด เดี๋ยวนะคะ ขยับไพ่ก่อน ติด อึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวเรามาหากันว่าผลิตตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ หลุดแล้ว There is not time where am time is only on the dead นะ on the earth นะคะ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้มีเวลา อยู่แค่โลกใบนี้ใบเดียวเนาะ แล้วก็ we are so connect นะคะ เราติดต่อเชื่อมถึงกันได้ตลอดนะ We are soulmate นะคะ เราเป็นคู่กันนะ เราเป็นเนื้อคู่ เราเป็นคนที่มาอยู่คู่กันนะคะ We have been together in dream นะคะ เราจะเจอกันทุกครั้ง บ่อยๆ เสมอๆ ในความฝันนะคะ แล้วก็ we will be together again นะคะ เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ สองใบสุดท้ายแล้วนะขอขยับ ใบรองสุดท้าย you are never alone นะคะ คุณไม่เคยอยู่คนเดียวนะคะ และใบสุดท้าย ใบเดียวกับหน้าปกนะคะ you have nothing to feel guilty about นะคะ คุณไม่ต้องรู้สึกผิดกับ เรื่องราวเหล่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่สำรับนี้นะ อยากบอกอะไรคนที่เข้ามาดู รีวิวในครั้งนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บนึง นะคะ เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ปุ๊บปุ๊บ เรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ ต้องการบอกอะไรนะคะ เนี่ย สับให้ดูเลยนะคะ ไพ่ค่อนข้างที่จะขนาดเท่ากันทั่วไปปกติของคุณดอรีนนะ แต่อันนี้ก็เป็นคนที่มือเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเลยต้องสับแล้วแบบว่า ข้างนิดนึงนะคะ มันจะจับได้ง่ายและถนัดกว่า แล้วก็ประคองไม่ให้หลุด แล้วแต่ความถนัดของใครของมันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาต้องการบอกอะไรคุณ ที่เข้ามาดูบ้างนะคะ เรามาดูกันเท่านี้พอ ใบแรกนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่เขาจะต้องไปนะคะ ไม่ว่าคุณนึกถึงใครอยู่ในตอนนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่ ถึงจุดที่เขาจะต้องเดินต่อไปแล้ว นะคะ และใบต่อมา เรื่องพวกนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่ความผิดของคุณนะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ เพราะมันถึงเวลาที่เขาจะต้องไปแล้วนะคะ คุณ ไม่ต้องรู้สึกผิดนะ มันไม่ใช่เรื่องราวที่คุณจะต้องมารู้สึกผิดในเรื่องแบบนี้นะคะ และใบสุดท้ายนะคะ สถานที่ที่ฉันอยู่เนี่ยมันสวยงามมากเลยนะ ฉันไม่รู้หรอกว่าฉันอยู่ที่ไหน แต่ว่า มันสวยงามมากเลยล่ะ ฉันอยากให้คุณมาเห็นด้วยแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สถานที่ที่เขาจะไปเนี่ยก็คือ คนที่คุณคิดถึงเนี่ย สถานที่ที่เขาจะไปอ่ะ มันสวยมากเลย ตอนนี้เขายังไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน แต่คือเขาบอกได้เลยว่า มันสวยมากๆนะคะ คุณไม่ต้องมารู้สึกผิดในช่วงเวลานี้นะ เพราะมันไม่ใช่ความผิดของคุณ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องไปจริงๆ ถึงช่วงเวลาที่เขาจะต้องไปอยู่ในสถานที่ใหม่ ที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะ แล้วจะเป็นยังไงในที่ที่เขาไปอยู่นะคะ เห็นไหมคะ มันก็แค่ chapter หนึ่งที่เขาเลือกมาอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ชีวิตก็คือแค่หนังเรื่องหนึ่งนะ เขาเลือกแล้วที่เขาจะไปนะคะ เขาเลือกแล้วที่เขาจะจบบท เรียนชีวิตครั้งนี้ที่นี่นะคะ แล้วก็เลือกที่จะมาเรียนรู้ความรักในเรื่องแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาไปอยู่ในที่ที่มันสวยมากๆ ดีที่สุดและสบายที่สุดสำหรับเขา ดูพื้นที่สิคะ สวยไหม สวยเนาะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูรีวิวกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ คน เข้ามาติดตามด้วย เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา เรียกว่าอะไร เอาไพ่สำรับอื่นของคุณดอรีนมาเปิดให้ดูอีกนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นสำรับเยียวยาจิตใจที่ดีมากๆ ยังไงก็ขอขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ